4D Box
อยากที่ชิเมทา โรคือโรคือโร
โคโกโลโกโลซูโว
คือโรสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เอาดิโอ
เราจะเปิดกันอย่างนี้จริงๆเลย
เฮียกาเดกิเดโกเดโกโลโย
อยู่กับผม นั่นแหละ
เนี่ยนี่
นะครับผม
ร้องต่อ
อยู่กับผมเจ้าดูโรยโยนะครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่เกม 100% Orange Juice นะหรือน้ำส้มมิลลิเมตรคาปี้เอ้ยไม่ได้ค่าโฆษณา
น้ำส้มอยู่ไหน
มันไม่เห็น
ฮาปปี้เลยนะ
เนี่ย
มีน้ำส้มเลยเนี่ย ตรงไหนตรงหมุนๆนี่ใช่ไหมรูปน้ำส้มเนี่ย
ไม่อันนั้นไม่ใช่น้ำส้มครับ
หมุนๆเนี่ย
อันนั้นอะไร
อิสุอิไซฟอส
ไอสัตว์
อ้าวพรุ่งนี้ต้องตบแล้ว
ถอยเลย
กด ready
<laughs>
พรุ่งนี้ต้องตบแล้วพรุ่งนี้ต้องตบแล้ว
เลยพร้อมเลย
วันนี้เรามาอยู่ในเกมพูดไปแล้วดีกว่าลืม
เออ
โอเค
ลืมอะไรอีก
เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะไม่ต้องแนะนำตัวหรอกแนะนำทำไมแค่พูดสวัสดีก็พอแล้วนะฮะอยู่กับผม Misawa Kyoiji นะครับ
อืม อืม
ตอง
ผมเลยกอนั่นเอง
คนจริงมาก
อ้าว
อืม สวัสดีครับกินธรรมะครับ
สวัสดีครับโซลามีแคทเกวิ่งครับ อะไร ตายซะ
ทำไมขำอย่างนั้น เล่สไนแปลก
มันต้องมีการ์ดเด็ดๆแน่เลยก่อนเนี่ยมันสายการ์ดมั่ว ดูความดุดันที่
อย่างนี้แหละคน
ดู
แท้จริง
เราอ่ะ
ความชั่วของมัน
ก่อน มากดพร้อมแล้ว
ดูคนเราดิ
มึงหัวเราะแบบนี้แสดงว่ามีเจตจำนงแห่งไฟใช่ไหม
เดี๋ยว ไฟไหม้เลย
มีมากกว่าไฟแน่นอน
ไม่ตูดมันไปก่อนเลยอย่างแรก
บึน
ครั้นี้เราต้องตาม quest ก่อน
อันนั้นยานอวกาศ
เราต้องเล่นตัวละครตาม quest ก่อน
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเป็ด
แถวนี้มีเป็ดด้วยนะก่อนมันเป็นเป็ด
<coughs> เป็ดฟ้า
แวกแวก
ฆ่ามันเจ็ดแมน
ทำไมไม่บอกว่าจะเอาเป็ดมาจะได้เอาไก่มาด้วย
ไป
โอ้โห
สามคลิก
โอ้เดี๋ยวคนที่สามเลยเนี่ย
แวกแวก แวกแวก
โอ้โหไอเป็ดมันร้องแล้วไอเป็ดมันร้องแล้ว
แล้วทำไมมันแล้วมันแกวะ แล้วเป็ดมันร้อนตลอดทุกฉากมันคืออะไร
แวกแวก
ไปไอ้ก่อนไปมึงเดินไปผิดทางเอ้ากูได้การ์ดเฉยคืออะไร
ดูภาษามัน
เก๋าเหรอ นี่ไงนี่ไงเดินมาตรงนี้
โอ้โห
วาร์ปนี่ไงเฮ้ยล่วงเลย
เอาเข้าบ้านคนอื่นอีก
นี่
จิบหายแล้ว
ฟังเสียงโจนาธานร้องนะควาย
อ๋อมันร้องว่าควาย
โอ้โห
เออฉลาดกันนะเราเนี่ยรู้นะเนี่ย
มึงอะควาย
ไม่ครูมันจะควายได้ไงมันเป็นเป็ด
อ๋อมึงอะเป็ดโง่มึงทำให้ฉันดูแย่
นั่นมันหมา
น้ำหมา
อะไรเฮ้ย
เออ
หมูไปหมูไปก่อนหมูไปนั่นแหละบวกมันก่อนแพ้มันก่อน
อ้าว มึงขยับแค่
สาค
หนึ่งมึงไม่ต้องมูฟก็ได้นะ
ื
แต่คือ
เตะ
ตายเหอะก่อนตายเหอะ ตายเหอะก่อนตายเหอะ
เดาพี่ชีวิต
ตายไป
ยัง
เออสองเออ
ไอเอ็มโจนาธาน
อืม
รู้ไหมโจนาธานเป็นยังไง
หน้าตาเหมือนขี้
อ๋อ เขาเป็นคนที่แบบต้นฝาดเงินคนอื่นตลอดเวลา
นั่นมันธนาคาร
อันนั้นมันธนาคาร
<laughs>
ไอ้ห่า
แค่นี้ก็เล่น
มึงถึงกับช็อกเลยนะไอ้เป็ดโง่
เปล่ามุกควายจังเลย
โอ้โห
ดรอปแม่ง
โอ้มึงไม่ตั้งใจเรียนอะก่อน
เป็นดอก
drop เลย
ใช่พอดีว่าเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจ
พรแห่งเทพ
ตาย โจนาธานเบอร์2สู้มัน
พรแห่งเทพ
โจนาธานเบอร์2สู้มัน
มันไม่ใช่โจนาธานมันคือเป็ด
เหมือน เหมือนนิทะ
มันคืออลิซาเบธต่างหากล่ะ
เหมือนอีกคนหนึ่งเขาค่อนข้างจะ <laughs> เงาเงา วึบ
ปล่อยมันไป จะตายไปก็ไป
โอ้โห
ตามมาฆ่ามึงนั่นแหละ
พูดงี้เอาขี้มาปาหน้ากูเลย
หมอแมว โอเคบ้านมึงอยู่ไหน
ตามมาก่อน
หมาแมว
บ้านอยู่เซภู
หมาแมวอย่าหมาแมวอย่ามากูอ้าวตายแล้วเหรอ
เอื้อ
ไอ้
เออตายแล้ว
ไอ้ขี้
สุ่มสุ่ม damage เหรอโอ้ย
อยู่ๆกูก็ตาย
โอ้โห
สุ่ม damage ทีละหนึ่ง
อนาถว่ะ
เลือดกูมีหนึ่งพอดี
นะแบบนี้ก็ได้อะ
ชีวิต
ก่อนไม่เป็นไรก่อนอย่าเพิ่งรีบตาย
วันที่หมอแมว
อย่าเพิ่งรีบเกิด
โอ้โหอย่าเพิ่งรีบเกิดก่อนนอนไป
แอะ
การสวยๆก่อน
โอ้
เออ
สุ่มการ์ดรัว
ใช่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 
ถ้าตายโกงตูดด้วยนะ
เป็นการโกงตูดให้ดูว่าเนี่ย
ๆจากเกอ
แหวกแล้วแหวกแล้วแหวกตูดแล้วดูดขี้
แหวกตุด
โอ้โห
แหวกตุด
สูดเลยอะ
วืบ
ตูดเลยใช่ไหมก่อน โอ้โหเสียงมันพีกัญชามากไงฮะ
เพลงมา
โอ้โหชัดเจนมาก
ขี้มูกลงคอ
โอ้โห มันจะซูดอะไรขนาดนั้น
ไปไอ้เป็ด
ปืนไหมปืนไหม
กระเป็ด
ดาที่ชีไม่ทอ
กระเป็ดเอ้ ยโคตรเทพ
เดี๋ยวเราโดนอะไรกัน โดนหมุนไพ่
นี่ไงวาร์ปกลับมาเฉยชิบหาย
เจ็ด
ซาคุ
บวก เฮดเป็ด เออ
ซาคูซาคูเฮซาคูซาคูเฮตีแม่ง
เออ เออ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
หน้าเนื้อว่ะ
โอ้
ไป
ไม่เอาละ
เนื้อนี่เนื้อเขียวป่ะ
อ๋อสายเขียวนี่ก่อนสายเขียวใช่ไหม
โอ้เนื้อเขียวเลยแหละ
เอาการ์ดก่อนดีกว่า
ใช่
จะเอาสักบ้องไหม
ดูตัวก็รู้แล้วในเขียวขนาดนี้
จะเอาสักหลุมไหมกัน
บอง บ้าข้าวหลามเหรอ
ใช่เอาไว้เผามึงอ่ะ
บ้าข้าวหลามแล้วไม่ใช่เมน
เออเผาใกล้ๆกันเอาแขนมึงยัดเข้าไปเลยน่าจะพอดีบ้อง
เจ้าหน้าที่ตีกู
ยัดด้วยโอ้
มึงตายอีกแล้วเหรอก่อน อะไร เป็นไรก่อนหิวเหรือ
ต นตื่นตื่น
เป็นเป็ดเหมือนกันจริงมั้ยเนี่ย
ตื่นตื่นตื่น
เจอเลยแม่โจนาธานเบอร์2รังแกเขา
เอ๊ะ
ร้องไห้สิ
ที่นี่มันมีโจนาธานหลายเบอร์ด้วยเหรอระวังเจอบอสยักษ์นะ
ร้องไห้
บอสเป็นโจนาธานขนาดมหึมา
โจนาธานรังแกเขาแม่ ไม่ใช่แต่ถ่ายอยู่เจอ special boss นะป๊อปโปะร่างยักษ์
แม่
เดี๋ยวก็โหดไป
บอกว่ามา
เห็นยูไม่บอกว่ามันมีป๊อปโปะร่างยักษ์ด้วย
อ่า ไม่เคย
ตัวเบลอ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
ร้อยเด้อ เฮ้ย
นั่นไก่ใจเย็น
เอา ก่อน
ไปแล้วกู
เราตามนายไปแล้วก่อน
เต้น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 
ไม่ต้องตามผมมาผมฟื้นแล้ว
สองโอเคไปไหนดีมาเอา
ตายไปคนเดียวเถอะ
ไปก่อนอย่าเพิ่งฟื้นตายไม่ได้ตายก่อนตายก่อน
มันตื่นอยู่
มันตื่นแล้ว
อ๋อเฮ้ยสู้มันดูมันก่อน
จะทำมาสองมึงทำกู
โอ้
โคตรโหด
เอื้อ สุ่ม damage ละ
เอาสงสารคุณครูเขานะครับ
ถึงไหนแล้วนะ
ตายแล้วตายแล้วชิบหายโห7เลยเหรอ
หมาแมว
วืบ โอ้โห ทิ้งอะไรดีอันนี้แล้วก็อัน นี้
ลืมปิดเฟซว่ะ
เอาเวรกรรม
ซี่
อย่าลืม
บวกไปบวกไปก่อนบวก
ไม่สนเพราะไม่ใช่เรื่องของเรา
มาก่อนป่ะ
หัวล้อมึง
แกมีปัญหาเหรอเจ้าโจนาธานเบอร์235
โอ้ย
แกก็แกแน่เหรอเบอร์โจนาธานเบอร์0ใช่
ทำไมเบอร์มันไกลขึ้นวะ
มุกกู
ฉันแน่ ฉันสู้กับเบอร์โจนาธาน2535ได้เอ้ยกูเรียกเบอร์ผิดป่าวะ
โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มันเยอะจังเลยนี่ก็ยังไม่ตื่น
ก่อนหลับรอแล้วก่อนมาตุ๋ยตูดได้เลยก่อน
โอ้
กูจะเอาปากกูจิกที่รูตูด
จ้าคือ
โอ้ย
ทำไมมึงโหดอย่างนั้นก่อน
แล้วกูจะอ้าปากให้กว้างๆ
ไปไหนดี โอ้โห
โอ้
นี่แก
โหรู้สึกยังไง
คือเครื่องดูดตูดปากเป็ดนี่เอง
เดี๋ยวมาให้
เฮ้ยล่วง
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นก่อนเร็วๆมาจิกแล้ว
หนึ่งก็มา
ดูหน้า ดูหน้าโจนาธานดิดูหน้าโจนาธานดิ
แต่โคตรแบบมีเลสไนอ่ะร้าย
แม่
แม่
มากร้ายลึกอะไรเงี้ย
ได้เปลี่ยนแล้ว
แม่
เอื้อฮิวไม่ได้ลืม
แม่
แม่ ก็โจนาธานไปทำไมวะเนี่ย
โอ้ย
ยังไม่ตื่น
เฮ้ย โย ชิปเอฟ
อดล็อต achievement เลยทีเดียวเชียว
โคตรยิ่งใหญ่
เจ้าหน้าโอ้โหเหลือหนึ่ง
ดวงเนาะดวง
อ้า
ไปเลยไปเลย
เอื้อ
เป็นลมสลบไป
ดีมากโจนาธาน2535
เร็วเป็ดเร็ววะ
แม่
เยอะจังเลยวะ
มันมีเป็ดเยอะเหลือเกินในกรเนี่ยเลี้ยงไว้เยอะฟื้นเองเลย
โอ้โดนหมุนผ้าอีกฟื้นเองเลย
แม่ นี่แหละ
เออ
หลบได้ด้วย
อ้าวทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้
ด้วยพลังแห่งโจนาธาน
ไปไป
ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะไหลน้ำไข
ฉันพบกับเธอแห่งไข เพื่อป้องกันไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้อง สันติภาพของโลก
ไม่ต่อละ
ลืม
ตัวกรน่ารักที่ทรงเสน่ห์
มึงตายซะ
โคตรแรงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืมความจริงที่เคยทิ้งเราไป
ตายไปซะมึงอ่ะ ไอ้อลิซาบวย
เอาจะบอยมันญาติห่างๆอย่าลืม
เฮ้ยผ่านนาที
จะบวย
ความจริงที่มันไม่มีทาง
นี่ไพ่ยังโดนหมอบอยู่นะเนี่ยโอ้โห
โคตรดวงซวย
โอ้โ
ความตาม
เลยการต่อสู้
ห
เรื่องมันจะเบเบ้เบ้ล้างทุกอย่าง
ครั้งนี้
ยังไงดีทิ้งนี่เลย
หมาแมวจะมาไหนจ๊ะ
โอ้โห
ว่าไงน้องสาว
มัน ว้าชา
ไหวเปล่าเบเบ้
ยาวเปล่าเบเบ้
เบเบ
เบเบ้
้
แล้วมึงอะตื่นทำไมอะเอาแล้ว
เอา จะต่อยให้กูเหรอ จะเอาเหรอ
ก่อนหายไปแล้วก่อนเก๋าเหรอ
โอ้โหหนีไกลเลย
คิดว่ามึงใส่แว่นมึงเก๋าเหรอฮะมึงเก๋าเหรอ
เก๋าไม่เก๋ากินเกาเหลา
เออ
เฮ้ย
ไม่เคยจ่าย
ก่อนมันเก่าอ่ะมันเข้าบ้านนายอ่ะ
อ้าว อย่างนี้ต้องไปฉี่ที่บ้านครูแล้วล่ะแล้วนึง
สาม
ไปเดไปเดไปไปไปมึงจะไปฉี่บ้านกูเลยเหรอ
อย่ามายิงกู นั่นแหละดีแล้ว ทำจริงทำดีและมึงอย่ากระทืบกูตี
เราต้องกระทืบคนสามดาวก่อน
โอ้โหจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม
ก่อน หายไปก่อนเร็ว เร็วก่อนสู้สู้ก่อนสู้
ฉันคิดว่ารักนั้นคือผสมพันธุ์
มึงยื้อแล้วกันโอ้โหเรียบร้อย
ดาเกอ
โอ้เสียงหัวเราะ
โอ้โห
โอ้ double kill
เก็บ คิวรัวๆเลย
โคตรโหด
อีนี่แล้วอ่ะ
โจนาธานอีกแล้ว โจนาธานจะฟื้น
นอนไปนอนไป
ทำ
มาสู่ความหวังของหมู่บ้านนะ
ไมท้องฟ้าต้องกลั่นแกล้งเราขนาดนี้
เออหือ
ฮะฉันแกล้งนายตอนไหนฉันยังไม่ได้ตี
เพราะว่าฟ้าไม่รักนาย
ไม่ใช่มึง
นายเลย
ไม่ใช่มึงคนละฟ้าอีก
เออโคตรโชคดีสำลีแปะตูด
ไม่เห็นสำลีเลยเห็นแต่หาง
ความรู้นะครับผมโซระมีความหมายว่าท้องฟ้าหรือก็ช่างแม่งเถอะแต่ท้องฟ้าแหละง่ายๆนะ
ความ จริงคนเขาก็น่าจะรู้กันตั้งนาน
ขอให้มึงไม่ฟื้นนั่นไงกูว่าแล้ว
เออ
ความหมายของ Demon Force นะครับผมคืออำนาจของปีศาจครับผมโอเคจบ
น่ารักมากฮะบอกเลย
อ่ะ
เอื้อ
ยิงมายิงกลับไม่โกง
ยิงคืน
ยิงมากินก็ไม่โกง
มา ตึกความเป็นลูกผู้ชายจะต้องฮุดนี่ไง
ด้วยรักและห่วงใยจากไปรษณีย์ ด้วยรัก
แค่ไก่
ไปรษณีย์ไทยใน Coo Gamer
โอ้
อะไรวะเนี่ย อีเบส อีอลิซาเบธ
เป็ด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 ไม่ใช่เป็ด
กูจะแช่งมึง
เป็ดเป็ดไม่ใช่เป็ด
อีเป็ดอลิซาบวย
พรุ่งนี้ทันไหม
ด้วยพลังอำนาจแห่งการไฮเปอร์
อุ้ย
มันเอื้อ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
คนความโชคดี get for moving
ไปแล้ว
คุณเนี่ย
จู่ๆก็ตายอย่างไม่รู้ตัว
แพ้
What the hell is that
Hyper card กันเนี่ยของไอตัวเนี้ยมันคือสุ่มคนตายหนึ่งคนแน่นอนสุ่มถึงตัวเองด้วย
โอ้ สุ่มตัวเองก็มา
สุ่มตัวเองได้ด้วยโคตรโหดย่อ
อย่าลืมความจริงที่เธอ แน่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 
ถ้าเธอไม่อยู่
เออ
ชีวิตตูเปลี่ยนไป
โหเพลงอะไรไม่รู้จักโคตรเก่าโคตรแก่
เหรอ
ไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักจริง
แหละ
จริง
ตบแม่งฟาดด้วยรองเท้าแตะ
ไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนเลยในชีวิต
เอื้อ
โอ้โหไอ้แก่
ทำไมมึงแก่จังวะ
ไม่รู้จักเยี่ยมตัวเดี๋ยวกูฟาดด้วยหลังแหวน
ได้ข่าวว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ ทิ้งอันนี้
ไปซิโซล่าบินไป
ทิ้งอันนี้
ทิ้งอะไรกันนักกันหนาโอ้ใช้การ์ดไม่เป็นประโยชน์เลยเอาชิบหายไม่เข้ารูด้วย
โอ้โหโดนหมอบเฉยเลย
เฮ้ย นี่ไง
โอ้โห แล้ว
มึงไม่
โซ
ก็
ต้องมานี่มึงไป
ล่าผ่านไปให้ได้
นี่เหมาดาว
ไกลๆ มึงไปไกลๆ ไม่ต้องมายุ่งกับกูไป
ก็เป็ดน้อยจงก้าว
มาเดี๋ยว
มันต้องคิดนานด้วยนะ
ผ่านความเป็นลูกผู้ชายไปซะ
โจนาธานสู้ใครไม่ได้ตัวนี้แม่งโจนาธาน
มาแล้ว นี่ไง
จนทานผู้ยันเป็นดาวหนึ่ง
บนฟิลแม่งโหดที่หาย
นี่ไง
ไม่จะสังเกตก่อนหนึ่งดาวอยู่เลยอะ
เฮีย โคตรไม่ตรงปกอ่ะแม่งอะไรอ่ะคือมอนโจนาธานแม่งตีโคตรโหดแต่ไอโจนาธานตัวนี้โคตรขา ซื้อมาทำไมเนี่ยฮะ
นั่นสิ
นั่นสิถามใครอะ
ถามตัวเองเนี่ย
ถามใจตัวเองดูก่อนโอ้โห
คดีฆาตกรรม
คดีฆาตกรรม
ยอมไม่เชื่อ
โอ้โห
ยอมไม่เชื่อ
โอ้โห
คือตาย
ปริศนาคดี
เอา
อีกแล้ว
ฆาตกรรมนี้ห้ามตาย
จราน
อะ
เดอะคดีฆาตกรรม
ยอมไม่เชื่อ ยอมไม่เชื่อยอมไม่เชื่อู
ก อีกแล้วเหรอ
ยอมไม่เชื่อ
โค
ฮะ โอ้โห
ลาก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว
มานี่มานี่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมา
ไม่เคยมีความแค้นอะไรให้เลยนะโซละ
อ๋อนมาเซีย
ดัมเซีย
วาชา
ดัมเซีย
การเล่นก็ไม่ช่วยเจ้าหรอก
ดัมเซีย
กูจะตบพุงปิ้นเลย
อาจู
ดัมเซีย
ยูโรดูได้ ใครมาวางอะไรบ้านกูวะ
สักวันกูจะไม่ตาย
โคตรกาก
ใช่แกตายแล้ว
เฮ้ย ดูถูกความกากของข้าไอ้ก้อนกาก
อ่ะก็ดูถูกไงไม่ได้ดูผิดซะหน่อย
มึงไม่ได้ดูผิดหรอกไอ้ห่า
เอาอะไรดีไปต่อ
มึงจะมาตีกูนะ นึกว่าจะมาตีกูอีดอก
เดี๋ยวแกก็มาตี
อีดอก
เอามา
ไอ้
ไป
เข้ามา ไอ้
คุณครูเป็นคนวาง คดีฆาตกรรม
หมาด่ากากย้ายไปไอ้โง่
ความแค้นในครั้งนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดั่งพายุโหม
โอ้
ทำไมมันดูยาวจังวะ
กูจะตีมึงตายคอยดูกูจะตีมึงตายกูจะตีมึงตาย
มาเลยก่อนมาเลย
จะมาร้องเพลงชีลีเดอร์เลยตอนนี้
หก
อย่ามาสู้กับกู
มันฝึกวรยุทธ์กังฟูมาจากไหนเดี๋ยวคาราเต้คิกอะ
เจ้า อย่ามาสู้กูเจ้าโจนาธาน1,000,035
เฮ้ยไปเลย เรียบร้อย
ความจริงบล็อกเดมอนฟอนนะยึดมา
เนี่ย
ฮะ
ความจริง
ไปดอป
สะสมการ์ดไม่ได้ฟอร์สนะ
มุกเดมอนฟอร์สยึดมามา
อ๋อมุกโตเหรอ เนี่ยคนเราขโมยมุกแล้วก็ไม่ให้เครดิต
ไปก่อนไปเข้าบ้านเข้าบ้านให้โอกาสเข้าบ้านแล้ว
เย
เออ้
เพื่อจะ2 ดาว โอเพนโจนาธาน
น่า
ชิ
โคตรโจนา
ดีใจ
วอีกไหม
ธานโคตรชิวเลย
น่ารัก โอเค
ไป
กูนึกว่ากูเล่น Stardew อยู่
เออ
<laughs>
นี่ไง
เชี่ยเพลง Stardew
ตื้อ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 สวัสดีเจ้าไก่ฟาดแม่ม
โอ้ ไม่อีธาน
ไก่ไก่ไก่ไม่ใช่เป็ด
fuck you อีธาน
ไก่อือ
ไก่
โอ้โห
ตก
ดูไก่ตกตาย
โคตรโหด ต้องไปเอาคะแนนจากไก่ตัวนั้นแล้ว
การกับดังคำเงิน เฮ้ย
การอะไรวะ
รู้เท่าไม่ถึงการ
เดี๋ยวโอ้โห มีความแค้นอะไรกับตูนักหนามีความแค้นฝังหุ่นแทนไอ้กรเหรอ
ขอบคุณนะโซเอาชิมหายการที่ต้อง3
มันคือ
ดาว
เตือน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 
เตือนเตือน
การที่มันต้อง3 ดาว ไอ้เหี้ยกู2 ดาวเองอีดาว
ดีไง
ยังไม่ได้ hyper ก่อนหมอเลย
เออ
ไม่รู้หยิบยังไงให้ได้
ฮะหยิบยังไงก็ได้ก็เอามือยื่นไปหยิบไง
อาจจะ
เดี๋ยวมือยื่นหยิบได้ด้วยเหรอโคตรโหด
เอาได้อะไรก็ไม่รู้ด้วยมันปิดไว้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ก่อนทิ้งไปก่อน
ทิ้ง
การนั่นแหละทิ้งไป
กูจะมาทิ้งจริง
อะไรไม่รู้ด้วย
ก่อนเร็ว เออทิ้งไปนั่นแหละก่อนสวยๆ
เฮ้ยเลือกถูกว่ะโอ้ทิ้งอะไรไปวะ
รู้
แป๊บ
โอ้โห
เย้ Final Battle มึงใช้
นี่ไง
ใช้
ทำไม
Final Battle กับ
มึงใช้ Final Battle ทำไม
สาคุ
เป็นไงล่ะมีความดุดันไม่ต้องดูการ์ดใช้แม่งทุกอัน
มึงใช้ Final Battle ทำไม
เออ
ขอบคุณสำหรับโอ้เดี๋ยวไก่เราไปดาวเยอะจังเว้ย
มันสะสมการ์ดไงไอ้มันสะสมดาวไงตีแม่ง
ดาว ใครมาตายเพราะไก่นักหนาเนี่ยเดี๋ยว
ก็คนนี้แหละที่มาตายเพราะไก่อะ
นั่นน่ะสิแย่เลย
ได้เกิดกับเขาได้ทีเนาะ
แต่ เดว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 
บ้านใครไม่รู้เข้าแล้ว
ตัวละอย่าเพิ่งไปให้กูไปด้วูย
บานก
ให้กูไปด้วยตัวละเอ้าอีดา
ให้ไปด้วยเลยนะ
<laughs>
เออดีมากดีมาก
ก่อนเป็นเป็ดและโชคร้าย
ชีวิตอนาถ
จัดไปชุดใหญ่ ไฟกระพริบ
ยิงอ๋อนึกว่ายิงกูโถ
เออ
เฮ้ยดีไงเฮ้ย
เห
เออ
มือนใส่การ์ดปืนใหญ่นี่มากันเยอะ
ของกูทั้งนั้นน่ะ
ดุดัน
ไอ้กอนนี่มันจะดักยิงอย่างเดียวได้สายซุ่ม
ฉี่รถไว้แป๊บ
บานกู
จัดการ
โอ้
เออ
จัดการมันโจนาธานเจ้าของร้านของ
ไอ้ไก่ชั่ว
โอ้โห
เยี่ยมมากโจนาธาน
เขาตาย เขาตายเพราะเป็ด <laughs> ตีกันไหม
หมอตายเพราะเป็ด
ไม่ถูก
มีการนี้เลย
stat แม่งกากมากจะให้ไปสู้คนอื่นจะบ้าเหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เป็นการต่อสู้ที่ดุดันมาก
เด็ก
ถ้ามีปาปริก้าใช่ไหม
ถ้ามีบาบิก้าด้วยนะ
ว่าแต่โจนาธานจะเก็บ
ใช่ถ้ามีปากกา
ว่าแต่โจนาธานจะเก็บดาวไว้ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
หล่อ
เออ
หล่อเลยนะ
เอ้าไม่เคยได้เหรอไก่ย่าง5 ดาว
เหลือตบแม่ง
เอาบอก
แต่เพิ่ง2 ดาวนะ
ไหนบอกว่าตัวเองไม่ใช่ไก่
เออว่ะ สองดาว ฉันเป็นนกนางนวล อารมณ์คล้ายๆชิก้า
Healing Factor
โอ้โห teleport ไป teleport มา
อารมณ์คล้ายๆชิก้านะ แม่งเป็นไก่แต่คนเข้าใจผิดว่าเป็นเป็ด
อ๋ออย่างนี้เอง
เออ สุดยอดอะ
ตกลงมันคือไก่หรือคือเป็ดกันแน่
ฟื้นแล้ว
มันเป็นไก่
มันเป็นเกล็ด
ดอก
ไอ้ไก่อลิซาบวย
คุณครู
มันมีคน 5ดาวแล้ว
คุณครูห้าดาวแล้ว
มึงก็5ดาวแล้วเหมือนกัน
ไอ้โซล่ามา
วึบ เอาอะไรดีเอากาสิ
สุดความเป็นลูกผู้ชายในตัวคุณ
เมื่อไหร่กูจะเข้าบ้านอยากเข้าบ้านได้
โอ้ย ก่อนเมื่อกี้โดนท่าอะไรก่อน
โอ้โหสามดาวอะ
ไม่รู้ว่าโดนอะไรไม่รู้
โอ้ย
ภาพตรงไหนวะ
นี่ไง โอ้โห
ซาเกอ
เพลง เพลง
เพลงชิลไหม
มา โอ้ย
ซาโค
มา โอ้ย
ฉันคิดว่ารักมันคือการผูกพัน
มัน defend ด้วยนะ มันไม่กดหลบนะ
คิดว่ารักแร้ต้องเดินผ่านทางห้องน้ำชาย
เดี๋ยวรักแร้นี่เนี่ยเดินผ่าน
ฟักอยู่โจนาธาน
ผ่านไปทำไม
ทางห้องน้ำชาย
โอ้โห
โอ้
โจนาธาน
โจนาธานมันแจกดาวแล้วโซล่าจัดการที
เรียก เรียกกูทำไมเหรอ
เลย
เฮ้ย
ไอ้เจ้าไก่โง่แกทำให้ฉันดูแย่
มาดักหน้า
อ่ะ
เป็นใครน้อยสุดกันในนี้
แม่ แม่
โอ้โหยังอุตส่าห์โดน
อ๋อเลือกคนน้อยสุดเหรอ กูเห็นแล้ว คุณครูมึงเจอกู
อ่า มา
มึงเจอกู
ทำไมเป็ด
ไอ้เลว กูฟื้น
หรือมันทำไมเหรอ
มาตุยตูดมึง
อาจารย์
เยี่ยอย่ามายุ่งกู
โอ้โหมาดรอปโอ้ย
เนี่ย
ไปละบ๊ายบาย
แวก
อ้าวสวัสดีทาน
อีธาน
ตีมึง
อีธาน
ขี้กาก
แวก
เรียบร้อยทีนี้แหละเสร็จ
ชิบหายแล้ว
มา
ชิบหายแล้ว
มา มา
โอ้
เดี๋ยวดิ
เชียร์
มาเรียบร้อย
จบ
มานี่ไง นี่ไง
บอสช่วยด้วย
ขออัญเชิญ
เฮ้ยไปตีครูได้อยู่เอื้อ
ไปไหนไปไหน
ตีคู่ตีคู่ตีตีตีมัน
โอ้มีการตีด้วย
หันตูดมา
โอ้โหนี่ไง เฮ้ย
เอานะครับผมศึกระหว่างอ้าว
จาก
กูยังไม่ทันภาคเลย ถ้าไม่บอกลูกกระหล่ำปีตามมะนาว
เหลือกะปิตามมะนาวต่างหากล่ะ
ฉันเกลียดนาย
เออฟื้น
กูนอนแทบเท้าอยู่เนี่ย
ดีมากดีมากก่อนสบายป่ะ
ใช่ เหมือนโจนาธานมันชาบูมากกว่าตายนะจริง
เฮ้ย
หอมไหม
อ๋อ
ๆอู้สีขาว
หอมไหม อ่ะหน้าโอ้โหสีขาวกูชุบเลยก็ได้
เออ
โอ้ love you
โอ้โห
โอ
จุ๊บจุ๊บ
้
โคตรใจดี
love you จุ๊บจุ๊บ
เอ๊ะ เอ๊
เอ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
ในมึงบอกไม่มีการ hyper
ก็มาตีไก่ต่อ เราใ
ตีแล้วอุตส่าห์เกิด
ส่การ์ดใบนั้นไว้เองแหละสองใบ การ์ดชุบหนึ่งนั่นน่ะ
อีสาระแล้ว
ยอดไปเลยเพื่อน
อีสารชั่วสารคามสารขันสระบุร
สารขันเดี๋ยวมันเยอะไปไหม
ี
พอดีก็มา
แต่ละประโยคแม่ง ทำชองจริง
นายมันปีศาจ
โอ้ยโค
นิสัยไม่ดีไอ้ไม่ดี
เรียบร้อยเรียบร้อยจัดการมัน
มึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูหนีก่อนพวกมึง
หนีก่อนก็มา
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มึงเจอกูแน่
เอื้อ
เจอกูแน่
ดูเสียงหัวเราะเนี่ยนะหน้ากระโดดตบชิบหาย เอาแล้วนะ ได้เวลาที่ต้องทิ้งการ์ดแล้ว
กดสิ ก็ทิ้งดิ
จัดไปโซล่า เดินไปบนเส้นทางแห่งสวรรค์นะ
โอ้ยสาคุอีกแล้ว
เออ
ดูโอ้โห
หาอีแหน
เป็นไร
หาอะไรดีคุณครู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นะ
มึงมา
เจอกูโอ้โห
โอ้โห
จบเลยจบเลย
ตัว
จบเลย
นี่ไง
โอ้จะรอดหรือไม่รอดจะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด
ตาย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 
จบเลย
เรียบร้อยดีมากขอบใจเอาแต้มให้ตูจะได้กลับบ้านอย่างสบายใจดีมากเพื่อนขอบใจมาก
ถึงไหมไม่ถึง
เอ้ยเสียพอยต์ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆจะกลับบ้านแล้ว
เออชึบ เสียใจด้วย เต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 
โค่นบัลลังก์มันไม่ได้ สะเทือนใจเป็นอย่างมาก อีบ้าเอ้ย
โอ้ โหถึงสุดท้าย
ไอ้กอนมันไปอยู่ที่โหล